ฮัลโหลตอนนี้เรากำลังอยู่ที่นานากะสถานีนิปโปริหรือเรียกว่ายานากะกินซ่า วันอังคารที่แล้วเรามาที่นี่แล้วแต่ว่าเงียบมากก็เลยมาอีกรอบหนึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2556นี่คือคืนมากเลยเดี๋ยวเราจะพาเที่ยวนะ โอเค โอ้คนเยอะคนเยอะคนเยอะ สองรอบข้างทางก็มีพวกร้านค้า อันนี้ร้านอาหารตุรกี นี่มีอูฐด้วย คนเยอะไปหมดเลย อันนี้เป็นคาเฟ่ คือ นี่เรากำลังเดินเข้าไปแล้ว ดูสังเกตตึก สวยนะ ว้าว เอาละ เรากำลังจะเข้าไปแล้ว นี่ร้านปลาหมึกย่าง ว้าวคึกครื้นคึกครื้นนี่ร้านขายของเกี่ยวกับแมว มีมา หอมอะไร โอ้ ขายเหมือนโมเดล แหลม โหร้านนี้น่าเข้านี่ของเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปเที่ยวก่อนแล้วกันนะคลิปนี้บายก่อนกลับมาที่ยานากะอีกครั้ง นี่มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย ร้านขายของสด ร้านขายขนม ขายของจิปาถาของโอท็อปที่นี่ ดังโง ร้านขายบุหรี่ไม่เกี่ยวนี่ร้านขายดอกไม้ ขายส่วนใหญ่ที่นี่ขายของพวกของท้องถิ่น ร้านเบียร์สั่งมาดูที่นั่ง นี่ร้านพวกเราพวกของแอลกอฮอล์ทุกชนิด นี่เป็น นี่เป็นร้านไอศครีมซอฟต์ครีม นี่ อันนี้ร้านขนมอะไรเอ่ยโหขายดีมากดูดิ หมดแล้วโซเอา อ๋อขนมเหมือนของทอดถูกด้วย นี่ร้านขายผัก แต่ที่มันเหมือนขายของโอท็อปมากของย่านมันคล้ายๆย่านคนแก่ ร้านตัดผม บรรยากาศที่นี่เหมือนกลิ่นอายเก่าไม่นึกว่าที่นี่อยู่ในโตเกียว ร้านผัก ของทอด ขายนาฬิกาขายอาหารสัตว์บ้านเดี๋ยวเจซื้อไปฝากนะ ขายของ ไปซื้อถุงก่อนละ อีกรอบหนึ่งตอนนี้เราอยู่กันร้านที่คนต่อคิวยาวมาก
เดี๋ยวมารีวิวใหม่
ชุด
さっきより半分に減ったね。
ไม่รู้ว่ามันคือร้านอะไรนะเหมือนร้านขนมอะไรสักอย่าง เหมือนของทอด ได้กลิ่นแล้วหอมมากเลยแต่ไม่ได้กิน <laughs> นี่เป็นคล้ายๆคาเฟ่ร้านอาหารสักอย่าง นี่ใครมาที่นี่แนะนำร้านนี้เลยร้านขนมหางแมว คืออร่อยมากเว้ย มีให้เลือกหลายไส้เลย ราคาไม่แพงด้วย นี่คือร้านยากิโทริขายถูกมากคนเลยต่อคิวเยอะ ขายพวก ของทอดนั่นแหละ เอาล่ะนี่ก็มาเกือบสุดแล้วจะกลับบ้านแล้วโอเคบ๊ายบายอย่าลืมมาร้าน ขนมหางแมว